เปิดประสบการณ์ไม่เคยทำไม่เคยไปอะไรแบบนี้มาแนะนำคนที่มาถึงให้ตุนข้าวตุนอาหารก่อนเพราะว่าเราจะล่องเรือนะครับงั้นเนี่ยเดี๋ยวหิวขึ้นมาจะยากเพราะว่ามันไม่มีอาหารนะบนเรือ
ก่อน ไม่
งง
แล้วอะไรล่ะ
เติมบุฟเฟ่นะครับก่อนลงเรือตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงแสนนะครับเชียงรายที่อยู่แถวนี้หรือว่าคนในพื้นที่แนะนำที่กินที่พักหน่อยนะครับข้าวเสร็จนะครับก็ลงเรืออันนี้คือวิวแบบสวยมากนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นพม่าแล้วก็ลาว
ใคร กิน อันนี้คือพาวนรอบเกาะเหรอครับ
ใครเคยมาเที่ยวแบบนี้ไหมครับทั้งที่เป็นชายแดนเหมือนกันแต่ฝั่งนู้นดูเหมือนจะเจริญมากๆนะครับฝั่งลาวไหมตึกสีทองไม่รู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไรกันนะครับดูเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ดูมีทรัพยากรทางธรรมชาติเยอะเหมือนกันครับที่ขึ้นฝั่งนะครับก็เดินไหว้พระนู่นนั่นนี่เรามาจุดที่เป็นกาดสี่แผ่นดินนะครับของเยอะมากมีที่พักมีฟิตเนสข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหารนะครับมีพวกมินิมาร์ทอะไรเงี้ยครบเหมือนกันห้องมากครับมองเห็นน้ำโขงข้างล่างเป็นร้านอาหารนะครับก็สั่งเมนูได้นะครับอันนี้ขึ้นเรือมากองทัพมันต้องเดินด้วยท้องแหละเนื้ออ่อนสั่งไป2จานมันดีมากครับสี่แผ่นดินเที่ยวกินเจ้าของเดียวกันอันนั้นเจ๊แก้วเรือหิรัญนครนะครับ
ครับ ทอง มาก หลังจาก หน่อย ข้างด้วย ชอบ เลย ก็หิว เนาะ กาด พัก เรือ